ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ลู่ฝานดูหมิ่นคนแก่ไม่น่าเคารพพวกนี้อยู่ครู่หนึ่งขณะกำลังจะพูดฐานไถเก๋อโผล่ตัวออกมาจากห้องด้านหลังแล้วพูดว่าคุณชายลู่ฝาน จำได้ไหมว่านายยังติดหนี้ฉันอยู่หนึ่งครั้ง ลู่ฝานเกือบกระอักเลือดออกมาเขารู้ว่าที่ฐานไถเก๋อพูดว่าหนึ่งครั้งคือดื่มเหล้า แต่คนด้านนอกพวกนี้คงไม่คิดว่าแบบนี้แน่ๆเป็นไปตามคาดเจ้าบ้านตระกูลฐานไถหันมาพูดเป็นคนแรกฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น ผู้อาวุโสโม่กระแอมเบาๆสองครั้งแล้วพูดว่าผู้ดูแลลู่รักษาสุขภาพด้วย ลู่ฝานหมดคำจะพูดจริงๆตอนนี้ถึงเขาอยากอธิบายก็คงอธิบายอะไรไม่ได้ เหมือนเจ้าบ้านตระกูลฐานไถมองสีหน้าประหลาดของลู่ฝานออกเขาเดินเข้ามาช้าๆแล้วพูดกับลู่ฝานว่าคุณชายลู่ฝานวันนี้ขอบคุณมากที่ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เก๋อเออตระกูลฐานไถไม่มีอะไรตอบแทนงั้นฉันให้ดอกไม้นายสักต้นดีกว่าคุณชายลู่เชิญทางนี้ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถพาลู่ฝานเดินออกไปข้างนอกผู้อาวุโสสองสามคนไม่ได้เดินตามไปด้วยแต่กลับดึงผู้อาวุโสโม่เดินมาอีกด้านแล้วพูดว่าผู้อาวุโสโม่ช่วยบอกพวกยาบำรุงมาหน่อยสิ ดูว่าชนิดไหนเหมาะกับคุณฐานไถเก๋อ ลู่ฝานกับเจ้าบ้านตระกูลฐานไถเดินไปสวนหลังตระกูลฐานไถ บันไดหินเป็นแนวยาวเดินคดเคี้ยวไปข้างหน้า เดินผ่านศาลาอ้อมภูเขาจำลองเดินผ่านองครักษ์ไม่รู้กี่คนในที่สุดเจ้าบ้านตระกูลฐานะไพลธนาบลาฟาเดินมาถึงหน้าประตูไม้บานหนึ่งแล้วพูดว่าเชิญคุณชายลู่ฝาน ระหว่างพูดเจ้าบ้านตระกูลฐานไถใช้ฝ่ามือตบลงบนประตูไม้เบาๆจู่ๆแสงสีฟ้าเป็นแถบปรากฏในสายตา ที่นี่เป็นทะเลสาบเกล็ดน้ำแข็งน้ำเคลื่อนไหวอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งส่วนด้านบนชั้นน้ำแข็งกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยือก ทะเลสาบทรงกลมรอบๆเต็มไปด้วยดอกไม้สีฟ้าเหมือนบัวหิมะที่มีกลิ่นหอมตีจมูก อีกทั้งตรงกลางบัวหิมะพวกนี้มีดอกไม้ประหลาดอยู่หนึ่งดอก รูปร่างเหมือนบัวรากเป็นน้ำแข็งใบเหมือนเปลวไฟลุกโชนแอบมีเสียงคำรามออกมาจากดอกไม้ด้วย เจ้าบ้านตระกูลฐานไถชี้ดอกไม้ดอกนั้นแล้วพูดว่าลู่ฝานนั่นคือดอกผกผันของตระกูลฐานไถเติบโตด้วยการรดเลือดมังกรลงไปเป็นยาวิเศษที่มีน้อยในปัจจุบันมันกับยาวิเศษหญ้าต่อชีวิตในตำนานมีชื่อเรียกว่าคู่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อลู่ฝานได้ยินคำว่าหญ้าต่อชีวิตจิตใจเขาวูบไหวทันที ใช้นิ้วขยับแหวนจิวเซียวบนมือตัวเองเบาๆลู่ฝานมองดอกผกผันแล้วพูดว่าเป็นยาวิเศษในปัจจุบันจริงด้วย ฉันเพิ่งเคยเห็นดอกไม้ประหลาดแบบนี้ครั้งแรก เจ้าบ้านตระกูลฐานไถยิ้มแล้วพูดว่าฉันไม่ได้โม้นะทั้งประเทศอูอานคงไม่มีดอกผกผันต้นที่สองอีกแล้วเจดียาก็ไม่น่าจะมีในตำนานตอนที่อริยปราชญ์สวรรค์บันดาลกลายเป็นอริยปราชญ์ด้านยา เขาใช้ดอกผกผันหนึ่งต้นกับหญ้าต่อชีวิตครึ่งต้นกลั่นออกมาเป็นยาเทพหนึ่งเม็ดหลังกินเข้าไปวิญญาณคงทนถาวรถึงขั้นเป็นอมตะนายไม่ใช่ผู้ฝึกชี่คงไม่รู้ว่ายาวิเศษมีค่ากับผู้ฝึกชี่ขนาดไหน ฉันพูดแบบนี้แล้วกัน ถ้านายเอายาวิเศษไปแลกของกับผู้ฝึกชี่ไม่ว่าจะเป็นวิชาระดับฟ้ายาเซียนยาเสวียน นายอยากแลกอะไรก็ได้ทั้งนั้น ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าสมุนไพรหนึ่งต้นเทียบได้กับเมืองทั้งเมือง เจ้าบ้านตระกูลฐานไถลูบเคราแล้วพูดว่าต้องดูว่าเป็นเมืองอะไรลู่ฝานฉันแก่กว่านายหลายปีต่อไปฉันจะเรียกนายว่าลู่ฝานแล้วกัน ฉันจะให้สมุนไพรต้นนี้กับนาย นายว่ายังไงล่ะ ลู่ฝานอึ้งไปครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเจ้าบ้านตระกูลฐานไถพูดจริงเหรอ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถยิ้มแล้วพูดว่าจริงสิ เมื่อกี้ที่ศาลาชมดอกไม้พูดถึงเรื่องใช้ยาวิเศษเชิญอริยปราชญ์มาฉันเห็นประกายในตานายรู้ว่านายอยากได้ยาวิเศษแน่ๆให้ของขวัญก็ต้องให้สิ่งที่คนชอบยังไงก็จะใช้สมุนไพรนี้ไปเชิญอริยปราชญ์จากเจดียามาช่วยอยู่แล้วตอนนี้นายรักษาเก๋อเอ๋อจนหายดีงั้นก็ควรจะให้นาย พูดจบเจ้าบ้านตระกูลฐานไถจับตามองปฏิกิริยาของลู่ฝาน ทว่าลู่ฝานกลับนิ่งเหมือนน้ำแม้สีหน้ายินดีแต่ไม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น เป็นเด็กที่ใจเย็นจริงๆ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถแอบประเมินลู่ฝานในใจ หลังจากนั้นจึงพูดต่อแต่ตอนนี้ฉันยังให้นายไม่ได้ ฉันอยากให้นายช่วยตระกูลฐานไถอีกเรื่อง ลู่ฝานถามว่าเรื่องอะไร เจ้าบ้านตระกูลฐานไถพูดว่าง่ายมาก นายแต่งกับเกอเออของสิ่งนี้จะเป็นของนายไม่แน่ต่อไปทั้งตระกูลฐานไถอาจเป็นของนายก็ได้ ลู่ฝานอ้าปากอย่างกระอักกระอ่วน เจ้าบ้านตระกูลฐานไถเห็นท่าทางของเขาก็หัวเราะแล้วพูดว่าล้อเล่นเรื่องที่ขอให้ช่วยง่ายมากสองวันนี้ฝ่าบาทจะให้พวกนายไปเลือกอาวุธที่คลังบูฉันอยากให้นายช่วยตระกูลฐานไถ เอาของกลับมาชิ้นหนึ่ง มันมีชื่อว่าเกราะเฟิ่งเซียน ลู่ฝานอึ้งไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าเจ้าบ้านตระกูลฐานไถก็รู้ว่าฉันไปคลังบูสามารถเลือกอาวุธได้แค่ชิ้นเดียว เจ้าบ้านตระกูลฐานไถพยักหน้าแล้วพูดว่าใช่มันเป็นเช่นนี้ ลู่ฝานพูดว่าเจ้าบ้านตระกูลฐานไถหมายความว่าจะให้ฉันเอาเกราะเฟิ่งเซียนมาแลกกับดอกผกผันนี่ไม่เรียกว่าให้นะ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถยิ้มแล้วพูดว่าให้สิเพราะฉันจะเอาของอีกอย่างมาแลกกับเกราะเฟิ่งเซียน ลู่ฝานพูดอย่างประหลาดใจว่าของอะไร เจ้าบ้านตระกูลฐานไถจ้องตาลู่ฝานแล้วพูดอย่างราบเรียบว่าพลัง ลู่ฝานขมวดคิ้วพูดว่าเจ้าบ้านไม่ได้จะเอาของอะไรออกมายกระดับพลังร่างกายให้ฉันใช่ไหม เจ้าบ้านตระกูลฐานไถอึ้งเล็กน้อยแล้วพูดเสียงเบาว่านายพูดอะไร อ้อฉันเข้าใจแล้ว นายเคยใช้มุกซานไห่ของตระกูลหานใช่ไหมฮ่าฮ่าดูเหมือนนายมีสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับตระกูลหาน เอามุกซานไห่ของตระกูลพวกเขามายกระดับพลังร่างกายให้นายด้วยไม่ใช่ พลังที่ฉันพูดกับนายคือแดนวิทยายุทธ ตอนนี้นายอยู่แดนปราณดินชั้นสองหรือชั้นสามเฮ้ยยังไงแล้วก็คือแดนปราณดินขั้นต้นใช่ไหม ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าใช่ อยู่ในแดนปราณดินขั้นต้น เจ้าบ้านตระกูลฐานไถมีประกายประหลาดในตาแดนปราณดินขั้นต้น แต่สามารถสู้กับยอดฝีมือที่เกือบเป็นเซียนบู อีกทั้งยังเอาชนะได้ด้วย พลังปราณของนายคงไม่ธรรมดาสินะ ระหว่างพูดเจ้าบ้านตระกูลฐานไถเอาของที่ดูเหมือนอัญมณีออกมายื่นให้ลู่ฝานแล้วพูดว่าเก็บไว้สิ สิ่งนี้มีชื่อว่าหินเลือดสารจำเป็นหรือนายจะเรียกมันว่ายาเลือดสารจำเป็นก็ได้ด้านในมีวิทยายุทธทั้งชีวิตของนักบูที่เกือบเข้าสู่แดนปราณฟ้าแฝงอยู่เมื่อกินเข้าไปจะใช้พลังปราณของเขาได้แต่อยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นหลังจากใช้แล้วร่างกายจะอ่อนแอสามวัน นายน่าจะรู้คุณค่าของสิ่งนี้ ลู่ฝานพูดอย่างประหลาดใจว่าตระกูลฐานไถมียาแบบนี้ด้วยแล้วทำไม ลู่ฝานไม่ได้พูดต่อ แต่เจ้าบ้านตระกูลฐานไถเข้าใจความหมายของลู่ฝานเขายิ้มแล้วพูดว่าแล้วทำไมเก๋อเอ๋อถึงแพ้อีกใช่ไหมล่ะช่วยไม่ได้ ตอนนั้นเธอก็พกติดตัวไว้หนึ่งเม็ดใครจะคิดว่าหลินหย่าจะใช้กระบวนท่าโหดเหี้ยมขนาดนี้ถ้าแข่งขันครั้งต่อไปนายเจอหลินหย่าอย่าลืมช่วยสั่งสอนเขาแทนเก๋อเอ๋อล่ะ ลู่ฝานรับยาเลือดสารจำเป็นเอาไว้แล้วพูดว่า เจ้าบ้านเชื่อใจฉันขนาดนั้นเลยเหรอไม่กลัวฉันหนีเหรอ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถยิ้มแล้วพูดว่าหนีก็หนีไปสิยังไงนายก็ช่วยรักษาอาการบาดเจ็บให้เกอเออแล้วถ้าเปลี่ยนค่าตอบแทนจากยาวิเศษเป็นของสิ่งนี้ฉันอยากทำแบบนั้นใจจะขาดยิ่งไปกว่านั้น นายเป็นคนแบบนั้นเหรอ ลู่ฝานหัวเราะเบาๆเจ้าบ้านตระกูลฐานไถพูดว่าโอเคเราออกไปกันเถอะรอให้นายเอาเกราะเฟิ่งเซียนกลับมาดอกผกผันจะเป็นของนาย ตอนนี้ให้มันเจริญเติบโตต่ออีกสักสองสามวันยังไงถึงอยู่ในมือนาย นายก็ยังใช้มันไม่ได้อยู่ดี ลู่ฝานพยักหน้าเดินตามเจ้าบ้านตระกูลฐานไถออกไปประตูไม้ด้านหลังปิดลงทันที เจ้าบ้านตระกูลฐานไถปรบมือเรียกสาวใช้แล้วพูดว่ารับใช้คุณชายลู่ให้ดีห้ามละเลยเด็ดขาดลู่ฝานนายดูสิเสื้อนายสกปรกแล้ว วันนี้พักที่ตระกูลฐานไถสิ นายช่วยเก๋อเอ๋อถ้าฉันไม่เลี้ยงข้าวนายสักมื้อคนอื่นคงหัวเราะเยาะตระกูลฐานไถ ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าขอบคุณเจ้าบ้านตระกูลฐานไถ เจ้าบ้านตระกูลฐานไถส่ายหน้าพูดว่าไม่ใช่ขอพูดอีกรอบต่อไปเรียกฉันว่าลุงกอง เมื่อพูดจบเจ้าบ้านตระกูลฐานไถเดินออกไปพร้อมรอยยิ้มเต็มใบหน้า เช้าวันต่อมา ลู่ฝานออกมาจากตระกูลฐานไถแล้ว คิดถึงข้าวเย็นที่กินที่ตระกูลฐานไถเมื่อวานนี้จนถึงตอนนี้ลู่ฝานยังกลัวไม่หาย ตอนกินข้าวฐานไถเก๋อเข้ามาพิงอกเขาไม่รู้ตั้งกี่ครั้งเธอยังตั้งใจใส่เสื้อโชว์อกโชว์ด้านสมบูรณ์แบบที่สุดของเธอให้ลู่ฝานเห็น บวกกับความอ่อนเพลียเล็กน้อยเพราะเพิ่งหายจากอาการป่วยยิ่งทำให้ดูน่าสงสารเข้าไปใหญ่ ถ้าไม่ใช่เพราะลู่ฝานพยายามดึงสติตัวเองเอาไว้เกรงว่าวันนี้คงไม่ได้ออกจากตระกูลฐานไถ คนล้วนพูดกันว่าพรหมจรรย์ผู้หญิงได้มายาก ตอนนี้ลู่ฝานคิดว่าผู้ชายจะรักษาพรหมจรรย์ของตัวเองก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน เขาทำจุดประสงค์ที่มาตระกูลฐานไถสำเร็จหมดแล้วอีกทั้งยังดีกว่าที่คิดไว้ถ้าหากดเรื่องในตอนท้ายคงได้ไม่คุ้มเสีย ดีที่วันนี้ตอนเช้าองครักษ์กระทองในตำหนักประกาศให้เขาเข้าตำหนักไปเลือกอาวุธวิเศษในคลังบูที่วัง นอกประตูตระกูลฐานไถรถม้าของวังถูกเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนลู่ฝานเดินออกมาจากตระกูลฐานไถไม่รู้คนตั้งเท่าไรพูดคุยกัน คิดไม่ถึงว่าช่วงนี้คุณชายลู่ฝานอยู่ที่ตระกูลฐานไถเขาไม่ได้อยู่ตระกูลหานเหรอ แปลกมาก เขาดีกับคุณฐานไถเกิดแล้วเหรอ หูตากับแคบน่าสิ ช่วงก่อนหน้านี้มีคนเห็นคุณชายลู่ฝานเดินเล่นกับคุณฐานไถเก๋อข้างนอกด้วย จริงเหรอช่างเป็นกิ่งทองใบหยกจริงๆทำไมโชคชะตาของลู่ฝานถึงดีขนาดนี้ ลู่ฝานได้ยินเสียงพูดคุยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงของคนพวกนี้เขายิ้มแหอยู่ครู่หนึ่ง ไม่ว่าทำเรื่องอะไรก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกจริงๆเขามาตระกูลฐานไถได้วิชาผนึกชิงวิญญาณที่ต้องการแต่ก็ต้องแปดเปื้อนคำซุบซิบนินทาเพราะเหตุนี้เช่นกัน ยังดีที่หลิงเหยาไม่อยู่เมืองหลวงไม่งั้นคงพูดยากแน่ๆส่วนอูคงหลิงเธอคงไม่แคร์เรื่องพวกนี้ ลู่ฝานเข้าไปนั่งในรถม้าจากนั้นองครักษ์เกราะทองกลายเป็นลำแสงมุ่งหน้าไปยังวัง ไม่นานรถม้าของลู่ฝานจอดลงที่ประตูเมืองชั้นในจากนั้นค่อยๆขับเข้าไปในวัง ครั้งนี้พวกเขาไม่ได้ไปตำหนักไท่เหอแต่มุ่งตรงไปทางทิศตะวันออก ลู่ฝานมองผ่านหน้าต่างรถม้ามองตำหนักแต่ละตำหนักค่อยๆห่างออกไปจากตัวหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมงในที่สุดรถม้าก็หยุดลง องครักษ์เกราะทองพูดเบาๆว่าถึงแล้วคุณชายลู่ฝานเชิญลงรถ ลู่ฝานเลิกผ้าม่านขึ้นแล้วเดินออกมาทันใดนั้นสิ่งที่ปรากฏในสายตาคือสิ่งก่อสร้างขนาดใหญ่ รูปร่างเหมือนกระบี่ปักอยู่บนพื้นด้ามกระบี่เป็นหลังคา ตัวกระบี่เป็นห้องหลักปลายกระบี่เป็นประตูขนาดใหญ่ สิ่งก่อสร้างนี้สูงเสียดฟ้าเมื่อเงยหน้ามองขึ้นไปมีความสูงหลายร้อยเมตร ตัวกระบี่ตัวอักษรขนาดใหญ่คำว่าคลังบูดูทรงพลังดึงดูดตามาก ลู่ฝานยืนมองอยู่ที่เดิมเป็นเวลานานจึงละสายตาออกมาแค่สิ่งก่อสร้างแห่งนี้ก็ให้ความรู้สึกเย็นยะเยือกน่ากลัวแล้ว อีกทั้งลู่ฝานยังสังเกตเห็นว่ารูปร่างของสิ่งก่อสร้างแห่งนี้เหมือนกระบี่หนักไร้คมในมือเขาเป็นอย่างมาก นี่ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ลู่ฝานรีบเดินเข้าไปที่ประตูใหญ่ด้านหน้า ตอนนี้คนที่ยืนอยู่นอกประตูไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว เทียนชิงหยางสุยสือฉวน คิดไม่ถึงว่าลู่ฝานจะเป็นคนสุดท้ายที่มาถึงทั้งเจ็ดคนมองมาทางลู่ฝาน เทียนชิงหยางส่งเสียงหืออย่างเย็นชาสุยสือฉวนกับสือเฉินสีหน้าไม่เป็นมิตร หลินหยาเสอหลิงและถังชิงต่างกวาดตามองเบาๆมีเพียงหลู่ยินที่เดินเข้ามาเอาไม้เท้าตีลู่ฝานหนึ่งทีแล้วพูดว่านี่ทำไมนายช้าขนาดนี้รอนายนานแล้วเนี่ย ลู่ฝานพูดด้วยรอยยิ้มว่าฉันก็มาแล้วนี่ไง ขณะกำลังพูดผู้อาวุโสคนหนึ่งเดินช้าๆออกมาจากในคลังบู คราวและผมเป็นสีขาวตาทั้งสองข้างปิดสนิท ผู้อาวุโสพูดอย่างราบเรียบว่ามากันครบแล้วใช่ไหมฉันจะพูดแค่รอบเดียวพวกนายต้องจำเอาไว้ เมื่อเข้าไปในคลังบูดูได้แค่ตามือห้ามแต่ต้องพวกนายชอบอาวุธวิเศษชิ้นไหนจำชื่อเอาไว้แล้วมาแจ้งฉันถ้าพวกนายแต่ต้องอาวุธใดๆจะโดนไล่ออกจากคลังบูเข้าใจไหม ทั้งแปดคนไม่พูดอะไรสักคำมองผู้อาวุโสอย่างเงียบๆผู้อาวุโสยิ้มบางๆแล้วพูดว่าดูเหมือนเข้าใจกันทุกคนแล้วงั้นตามฉันเข้ามาที่นี่มีทุกอย่างที่พวกนายต้องการ ประตูใหญ่เปิดออกทั้งแปดคนรีบเดินตามผู้อาวุโสเข้าไปในโกดังบูกลุ่มองครักษ์เกราะทองยืนอยู่ข้างนอก เพิ่งเดินเข้ามาลู่ฝานและคนอื่นถึงกับสูดหายใจเฮือกภาพที่ปรากฏอยู่ข้างหน้าทำให้คนตกตะลึงจริงๆดาบกระบี่วางเรียงรายอาวุธต่างๆนานาลอยอยู่กลางอากาศมังกรเพลิงและอสูรวิเศษที่นับไม่ถ้วนเลื้อยวนเวียนอยู่ตามอาวุธ เมื่อมองออกไปอาวุธวิเศษมากมายอสูรวิเศษนานาชนิด แสงกระพริบเหมือนเมฆที่มีแสงเรืองรองเสียงคำรามดังเข้าหูเป็นระยะ ด้านนอกอาวุธทุกเล่มมีแร่ใสปกคลุมอยู่ด้านบนแร่ใสเป็นตัวอักษรเขียนแนะนำเอาไว้ ตัวอักษรที่เคลื่อนไหวอยู่ยังมีแสงกระพริบด้วยอธิบายที่มาการใช้งาน ขนาดและน้ำหนักของอาวุธแต่ละชนิดไว้อย่างชัดเจน เรียกได้ว่าละเอียดเป็นอย่างมาก ตรงกลางคลังบูมีเสาแสงขนาดใหญ่เหมือนต้นไม้ใหญ่สูงเสียดฟ้าต้นหนึ่งยื่นกิ่งก้านที่เป็นแสงออกมายาวเหยียดไปทั่วทุกมุมคลังบู ผู้อาวุโสพาพวกเขาทั้งแปดคนมาใต้ต้นไม้ต้นใหญ่แล้วพูดเสียงดังว่าตอนนี้พวกนายชมดูได้อย่างเต็มที่ ฉันรอพวกนายอยู่ที่นี่ หลังจากดูเรียบร้อยแล้วมาบอกชื่ออาวุธกับฉัน พูดจบผู้อาวุโสก็ยืนนิ่งไม่ขยับเหมือนรูปปั้น ทั้งแปดคนรีบแยกย้ายไปรอบๆขณะนั้นเองจู่ๆมีเสียงหนึ่งดังขึ้นข้างหูลู่ฝาน กระบี่เห้าหราน ลู่ฝานตกใจรีบมองไปรอบๆทันใดนั้นสายตาหยุดลงที่ผู้อาวุโส เสียงนี้เป็นเสียงของผู้อาวุโสชัดๆเขาพูดกับตัวเองว่ากระบี่เห้าหรานเพราะอะไรกัน ลู่ฝานไม่เข้าใจผู้อาวุโสกลับขยับนิ้วเบาๆเรียกความสนใจจากเขา ฝ่าบาท ลู่ฝานเห็นอย่างชัดเจนว่าผู้อาวุโสเขียนอะไรเขาอุทานเบาๆในใจ เขาเข้าใจทันทีนี่คงเป็นอาวุธที่ฝ่าบาทเลือกให้เขาสินะกระบี่เห้าหรานฟังดูทรงพลังเป็นอย่างมาก นิ้วของผู้อาวุโสขยับอีกครั้งชี้ไปทางด้านขวา ลู่ฝานเด้งตัวไปทางที่ผู้อาวุโสชี้ มาอยู่บนกิ่งของต้นไม้แสง เดินไปด้านหน้าไม่กี่ก้าวจู่ๆเขาเห็นกระบี่ขนาดใหญ่ลอยเรียงรายอยู่กลางอากาศ กระบี่เห้าหรานอาวุธของเซียนบูเห้าหรานยาวสามเมตรกว้างห้าฟุตตัวกระบี่หลอมจากเหล็กอุกกาบาตเขาเทียนซานสลักวิชากระบี่เห้าหรานไว้ตรงด้ามกระบี่หนักห้าร้อยกิโลกรัมเมื่อเคลื่อนไหวมีพลานุภาพมหาศาลใช้พลานุภาพยิ่งใหญ่บังคับมัน ทำลายได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ลู่ฝานอ่านคำอธิบายรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้า ฟาบาทตั้งใจจริงๆรู้ว่าเขาใช้กระบี่หนักจึงตั้งใจเลือกกระบี่หนักให้เขาโดยเฉพาะด้านบนยังมีวิชากระบี่ที่เซียนบูหลงเหลือไว้ด้วย กระบี่เล่มนี้เรียกได้ว่าเป็นอาวุธวิเศษจริงๆแสงกระพริบระยิบระยิบทรงพลังยิ่งใหญ่โดยเฉพาะชื่อนี้กระบี่เห้าหรานแค่ได้ยินก็มีพลานุภาพแล้วถ้าเอากระบี่เล่มนี้กลับไปให้ปู่เขาได้ก็ดีสิปู่เขาชื่อเห้าหรานพอดีเลยคู่กับกระบี่เห้าหรานเล่มนี้ถือว่าไม่เลวเป็นอย่างมากเมื่อคิดได้เช่นนี้ลู่ฝานหัวเราะออกมาหัวเราะไปส่ายหน้าไป น่าเสียดายที่เขาไม่ได้ขาดแคลนกระบี่กระบี่หนักไร้คมในมือตัวเองก็เพียงพอแล้วถึงได้กระบี่เห้าหรานมา เขาก็ใช้ไม่เป็นอยู่ดี ฟาบาทคงเห็นว่ากระบี่หนักไร้คมในมือเขาดูธรรมดาทั่วไปเข้าใจว่ากระบี่ของเขาไม่ใช่ของล้ำค่าชั้นดีอะไรจึงเลือกกระบี่ดีให้เขา แต่ฟาบาทจะรู้ได้อย่างไรว่ากระบี่หนักไร้คมในมือเขาแข็งแกร่งกว่ากระบี่พวกนี้มาก เรื่องอื่นไม่กล้าพูดอย่างน้อยก็สามารถเทียบกับอาวุธวิเศษของสิบตระกูลใหญ่ได้ไม่แน่อาจแข็งแกร่งกว่าด้วยซ้ำเพราะไม่ว่ายังไงกระบี่หนักไร้คมของเขาก็เป็นกระบี่ที่จักรพรรดิอู่ใช้ในตอนนั้น ลู่ฝานมองดูไม่กี่ครั้งก็เดินออกมา หูของผู้อาวุโสที่หลับตาอยู่ด้านล่างขยับเบาๆเหมือนเห็นว่าลู่ฝานไม่ได้เลือกกระบี่เห้าหรานจึงขมวดคิ้วเบาๆลู่ฝานดูอาวุธอื่นต่อที่นี่มีของดีเยอะจริงๆคงใช้ได้แค่คำว่าของงดงามมากมายจนดูไม่ทันมาบรรยาย เกราะสัตถวันดาบห้าธาตุค้อนทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นอาวุธชิ้นไหนก็มีชื่อเสียงทั้งนั้นของดีที่มาไม่ธรรมดาแน่นอนว่าถ้าไม่ใช่ของดีก็ไม่มีทางวางอยู่ตรงนี้ เหมือนหลู่ยินที่อยู่ข้างๆเลือกเสร็จเป็นคนแรกเห็นเธอวิ่งอย่างรีบร้อนไปข้างผู้อาวุโสแล้วพูดเสียงเบาว่าฉันจะเอาเข็มพายุมังกรน้ำผู้อาวุโสพยักหน้าสะบัดมือแล้วมีของชิ้นหนึ่งลอยมา หล่นลงข้างหน้าเขาเดี๋ยวออกไปปลดผนึกแล้วจะให้เธอหลู่ยินตื่นเต้นจนหน้าแดงเถือกเหมือนได้อาวุธล้ำค่าไร้เทียมทานอย่างไรอย่างนั้น ลู่ฝานมองเข็มพายุมังกรน้ำแวบหนึ่งแค่เข็มมังกรขนาดเล็กเท่านั้นของสิ่งนี้เก่งกาจมากเหรอ ลู่ฝานครุ่นคิดครู่หนึ่งจู่ๆเขานึกขึ้นได้ว่าตอนเรียนอยู่ที่ตระกูลหลู่เคยเห็นคำอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างอะไรบางอย่าง อย่าบอกนะว่าหลู่ยินคิดจะใช้ ลู่ฝานเหงื่อไหลลงมาจากหน้าผากยายเด็กนี่โหดเหี้ยมมากจริงๆถ้าเข็มพายุมังกรน้ำสามารถสนองความต้องการของโครงสร้างนั่นได้จริงแดนปราณฟ้าลงไปคงไม่มีใครสู้ได้แล้ว เมื่อเขาเจอหลู่ยินคงต้องระวังแล้วระวังอีก เทียนชิงหยางยังคงเดินไปรอบๆเขาแค่คิดจะมาดูเล่นๆเท่านั้นเทียนชิงหยางคิดว่าตัวเองไม่ได้ขาดแคลนอาวุธอะไร มีกระบี่มังกรคำรามในมือทั้งใต้ล่าไม่มีใครสู้ได้ เทียนชิงหยางมองซ้ายมองขวา จู่ๆเกราะหัวใจรูปร่างประหลาดดึงดูดสายตาเขา กระจกปากว่าเหมือนของสิ่งนี้น่าสนใจมาก ซุยสือชวนกับสือเฉินเดินไปรอบๆเหมือนกำลังหาอะไรกันอยู่ จู่ๆทั้งสองชนกันสุยสือชวนสยยิ้มเย็นชาแล้วพูดว่าสือเฉิน นายคงไม่ได้หาของสิ่งนั้นใช่ไหม ซือเฉินยิ้มแล้วพูดว่า นายหมายถึงอะไร ทำไมฉันไม่เข้าใจเลย ทั้งสองคนจ้องเขม็งไปทางอีกฝ่ายแล้วรีบหาต่อ ลินยากอดกระบี่หักมองไปรอบๆหลังจากนั้นหยุดลงหน้าชุดเกราะอ่อนพอดีตัว เกราะเฟิงอวี ลินยาอ่านออกมาเสียงเบาหลังจากนั้นรอยยิ้มปรากฏตรงมุมปากของที่น่าสนใจ เสือหลิงเดินพลางพูดเสียงเบาว่าถ้ารู้แต่แรกคงไม่มาประเทศอูอานของที่ประเทศเป่ยเสินดีกว่าที่นี่ทั้งนั้น เสือหลิงเดินกลับมาอย่างหมดคำจะพูดของพวกนี้ไม่ถูกใจเขาสักชิ้นสู้ไม่เอาดีกว่า ถังชิงยืนอยู่หน้าดาบเล่มหนึ่งเขายืนอยู่นานพึมพำออกมาไม่หยุดว่าในที่สุดก็เจอแกแล้ว ลู่ฝานยังเดินเล่นอยู่เขาคิดไว้ในใจแล้วอีกเดี๋ยวไปบอกว่ากรอบเฟิ่งเซียนก็จบแล้ว ตอนนี้แค่อยากมาดูอาวุธล้ำค่าต่างๆเท่านั้นเปิดหูเปิดตาสักหน่อย แต่ขณะนั้นเองจู่ๆลู่ฝานเห็นของชิ้นหนึ่งเป็นกระบี่ผุพังเล่มหนึ่งคิดไม่ถึงว่าในคลังบูจะมีของแบบนี้อยู่ด้วย เมื่ออ่านคำอธิบายอย่างละเอียดด้านบนเขียนไว้ว่าอูหมิงนิรนาม ไม่มีคำอธิบายที่มาและขนาดของกระบี่เล่มนี้ ด้านล่างเขียนไว้เพียงประโยคเดียว สมบัติของอริยปราชญ์วันหยางของที่เซียนบูอยู่ยินแย่งชิงไป ลู่ฝานอ่านชื่อทั้งสองคนรู้สึกเหมือนเคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขณะนั้นเองจู่ๆลู่ฝานรู้สึกว่านิ้วตัวเองร้อนขึ้นมา เมื่อมองดูแหวนเจ้าบ้านของตัวเองส่องแสงสลัวออกมา นี่มันอะไรกัน